ความงดงามในศิลปะอิสลามคือลวดลายการตกแต่งจากรูปทรงของธรรมชาติดอกไม้พรรณไม้นานาชนิด,นนานานดตลอดจนลวดลายเลขาคณิตซึ่งทั้งหมดนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการวาดหรือแสดงเรือนร่างของมนุษย์หรือสัตว์โดยเฉพาะงานศิลปะอิสลามในรูปแบบของอักษรอาหรับประดิษฐ์หรืออารบ,บิกคาลิกราฟีที่นำถ้อยคำของพระผู้เป็นเจ้า หรือวัจนะของท่านาศาสดาโมฮัมมัดขอความสันติจงประสบแด่ท่านมาเขียนได้อย่างสวยงามและแฝงไปด้วยคุณค่าอย่างสูงส่งในสมัยราชวงศ์โมกุลการประดิษฐ์อักษรแสดงถึงความรู้ที่เป็นเลิศโดยเฉพาะในช่วงที่มีการสร้างทัชมาฮาล อักษรอาหรับประดิษฐ์ถูกประดับประดาวไว้อย่าวิจิตบรรจงผสมผสานเข้ากับลวดลายเลขาคณิตที่สลักลงบนหินอ่อนบริเวณด้านกรอบประตูด้านหน้าของทัชมาหาฮาลซึ่งเป็นถ้อยคำจากคัมภีร์อัลกุรอานในสมัยอุสมานียะ หรือที่รู้จักกันในนามของอาณาจักรออตโตมันในประเทศตรุรกีวิทยาการด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมในสมัยนี้มีชื่อเสียงมากเรียกได้ว่าเปิดปฐม,มบทแห่งความรุ่งโรดด้านศิลปะอิสลามและสถาปัตยกรรมโดยเฉพาะวิทยาการด้านการเขียนอักษรอาหรับประดิษฐ์ซึ่งชาวตรุรกีไม่เพียงรับเอาความรู้ด้านการเขียนอักษรอาหรับประดิษฐ์ แต่ยังมีการพัฒนาการจากรูปแบบพื้นเมืองดั้งเดิมให้เป็นอักษรประดิษฐ์รูปแบบใหม่ๆดังนั้นการประดิษฐ์อักษรอาหารับจึงถือเป็นสิ่งที่น่ายกย่องอย่างสูงและได้นำไปใช้ประดับประดาอย่างพระราชวังมัตราซาและมัสยิดการเขียนอักษรอาหารับประดิษฐ์หรือคอทอาหารับ มีรูปแบบต่างๆตามแต่ศิลปินผู้เขียนได้สร้างสรรค์ออกมาบ้างก็มีการนำลวดลายอารเบสเข้ามาตกแตง่งยาอักษรอ,อาหรับประดิษฐ์การออกแบบในลักษณะนี้เพื่อสนองความต้องการที่บ่งบอกถึงรสนิยมและสร้างความประทับใจในความสวยงามแก่ผู้พบเห็นการสร้างสรรค์ในแบบการซสร์ เป็นเทคนิคการสร้างสรรค์โดยการสร้างอักษร,รประดิษฐ์ที่มีขนาดใหญ่โดยพื้นที่ด้านในของอักษร,รมีการประดับตกแต่งด้วยลวดลายของดอกไม้พันไม้หรือแม้กระทั่งการนำลวดลายเลขาคณิตเข้ามาร่วมด้วยการออกแบบลักษณะนี้ต้องคำนึงถึงการจัดวางองค์ประกอบให้มีความสมดุลทำให้เกิดความสวยงามน่ามองอย่างยิ่ง เทคนิคในการออกแบบอักษรอาหรับประดิษฐ์ในลักษณะต่อไปคือมารยาหรือเรียกอีกอย่างว่ามูชันนาเป็นเทคนิคการกลับด้านกระจกซึ่งลักษณะการวางองค์ประกอบของอักษรมีความสมดุลกันทั้งขวาและซ้ายเสมือนการเขียนสะท้อนผ่านกระจกนอกจากนั้นศาส,สนาอิสลามมีความเชื่อว่าการสร้างสารรค์เป็นสิทธิของพระผู้เป็นเจ้า นั่นหมายถึงการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตเช่นคนหรือสัตว์มุสลิมจึงหลีกเลี่ยงการสร้างรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับการวาดรูปคนหรือสัตว์เพื่อหลีกเลี่ยงการเทียบเคียงของการสร้างสรรค์ของพระผู้เป็นเจ้าจึงได้นำเอาลวดลายต่างๆมาใช้ในการสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะขึ้นแทนที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการออกแบบของศิลปินก็มีการประดิษฐ์อักษรขึ้น ภายใต้โครงร่างหรือรูปร่างของมนุษย์นกหรือสัตว์ต่างๆเช่นการประดิษฐ์อักษรของศิลปินชาวตุรกีซึ่งมีทักษะและความชำนาญในการสร้างฟอร์มเพื่อให้เกิดโครงร่างและนำถ้อยคำต่างๆใส่เข้าไปเพื่อให้มีความหมายการสร้างสรรค์ในลักษณะนี้ใช้ทักษะการหมุนตัวอักษรเพื่อให้อยู่ภายใต้โครงร่างตามที่ต้องการ โครงร่างของสัตว์ต่างๆที่ศิลปินชื่นชอบและนำมาสร้างสารรค์ในแก่สิงโตนกยูงและนกกระสา,าเหล่านี้เป็นต้นนอกจากนั้นยังมีการจัดองค์ประกอบให้อยู่ภายใต้รูปทรงของผลไม้พืชพันธุ์ต่างๆ และที่สําคัญคือในงานด้าสถาปัตยกรรมถูกประสองค์อันนี้ก็เพื่อสื่อถึงความหมายทางด้านศาสนาแต่จัดองค์ประกอบให้อยู่ภายใต้ถ้อยคําจากศาสนาภาพที่มีโครงร่างของนกกระสามีความอ่อนช้อยสวยงามเป็นอย่างมากภายในโครงร่างบรรจุถ้อยคําความว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปรานีผู้ทรงเมตตาเสมอ หรืออักษรอาหรับประดิษฐ์ที่อยู่ในโครงร่างของสิงโตเป็นการใช้หมึกวาดลงบนกระดาษในปีคิตรศรัก1913ในสมัยอาณาจักรออตโตมันแห่งตุรกีภาพเหล่านี้เปรียบเสมือนภาพวาดที่ใช้เล่าเรื่องราวของศิลปินได้อย่างสร้างสรรค์ออกแบบได้อย่างกลมกลืนความสวยงามของโครงสร้าง และองค์ประกอบที่จัดวางไว้อย่างลงตัวทำให้อักษรอาหรับประดิษฐ์ที่อยู่ในฟอร์มของสัตว์นานาชนิดเหล่านี้มีความสวยงามเป็นอย่างมากแต่นอกจากนั้นถ้อยคำที่บรรจุอยู่ภายในโครงร่างยังล้วนเปลี่ยมไปด้วยความหมายสำคัญลักษณะการเขียนอักษรอาหรับอีกแบบหนึง่งที่มีลักษณะเฉพาะตัวคือการเขียนแบบทุงรเป็นการเขียนของตราประดับของราชวงศ์ในสมัยออตโตมัน การเขียนลักษณะนี้มีลักษณะที่เป็นแบบเฉพาะตัวมีความหรูหราและเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในราชสำนักในสมัยออตโตมันดังนั้นการสร้างสรรค์ลวดลายอักษรอาหรับประดิษฐ์หรืออาร i บิก l l ลิกราฟีเป็นหนึ่งในศิลปะอิสลามที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของศิลปะอิสลามเหล่านี้นอกจากมุสลิมแล้ว ผู้พบเห็นยังได้ซึมซับไปกับความงามและสเสน่ห์แห่งอักขระอักษรอ,อาหรับ